สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่เอกพาน้องๆมาทำความรู้จักกับคุณครู baldi นะครับซึ่งคุณครู baldi เนี่ยเขาว่ากันว่ามีพลังมหาศาลพอๆกับวันพันแมนเลยนั่นเองนะครับวันนี้พี่เอกก็จะเอาคุณครู baldi เนี่ยมาทำการ วี เอส หรือว่า Versus นะครับเพื่อทำการเจอกับเหล่าซอมบี้นั่นเองมาดูกันซิว่าระหว่างคุณครู baldi กับซอมบี้ใครจะแข็งแรงกว่ากันโอ้โหดูสิตีทีเดียวกระเด็นไปเลยอะครับนี่มันวันพันแมนชัดๆโอเคต่อไปเดี๋ยวพี่เอกจะลองเอาคุณครู baldi นะครับไปเจอกับซอมบี้ที่แข็งแกร่งกว่าซอมบี้ปกติเนาะเอาเป็นแบบ fast ซอมบี้แล้วกันนะครับเอากี่ตัวดีเนาะก่อนอื่นต้อง map ไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็เอา fast ซอมบี้มาลงห้าตัววาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่ง fast ซอมบี้นี่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากเลยนะครับหน้าตาคล้ายๆกับ Predator เลยเอาละจัดการเลยโหดูครู baldi ตีทีเดียวกระเด็นเลยครับโหน้องๆดูดิปากปากเรียบร้อย <laughs> จบแล้วนะครับอะไรอ่ะโหครู baldi แบบแข็งแกร่งมากเลยพี่เอกอยากจะบอกว่านี่แบบวันพันแมนเลยนะครับแค่ไม้เรียวอันเดียวก็สามารถที่จะสยบซอมบี้ที่เป็น fast ซอมบี้แล้วก็ซอมบี้ธรรมดารวมตอนนี้ก็สิบตัวแล้วนะครับเอาไงต่อดีนะเดี๋ยวพี่เอกจะเอาอภิมหาซอมบี้นะครับหรือว่าซอมบี้ระดับแท้งมานะครับนี่ตัวนี้ปึ๊บลองดูนะครับว่าตัวนี้จะสามารถสู้ได้ไหมเพราะว่าซอมบี้ตัวนี้มันโหดมากเลยนะครับสามารถเก็บทหารได้ถึงสิบคนเลยเดี๋ยวพี่จะลองปล่อยให้จัดการกันดูนะครับปึ๊บไปแล้วครับสู้ครู baldi สู้แล้วพับพับเฮ้ยอ้าวคราวนี้ไม่ตายครับโอ้โหแสดงว่าตัวแท้งซอมบี้เนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคุณครู baldi เนี่ยจะสามารถสู้ได้หรือเปล่าน้องๆคิดว่าใครจะเป็นคนชนะครับดูสิตีใหญ่เลยอะตีไม่ตายทำไงอะไม่รู้ใครจะตายไม่รู้จะนานขนาดไหนแต่พี่เอกคิดว่ายังไงครู baldi ก็ต้องชนะแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณครู baldi มีหัวที่เหม่งเลยแล้วก็เหมือนวันพันแมนเลยนะครับเหมือนอาจารย์ไซตามะนั่นไงครู baldi ชนะแล้วนะครับเอาคุณครูอย่าทำผมโอ้ยอย่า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 ผมเป็นแค่ผู้จัดรายการนะครับเป็นอันว่าเราได้ผู้ชนะมาแล้วนะครับก็คือครู baldi นั่นเองสามารถสู้กับซอมบี้ที่แบบแข็งแกร่งมากๆได้ถึงสิบเอ็ดตัวเลยใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า